สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยโดโมนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราวคริสเตียโน โรนัลโดกับคุณพ่อของเขาในวงการฟุตบอลครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนครับ ลีกา Z992 ที่คอยสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ หลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้3-2 นะฮะ เรื่องราวมีมากมายครับ ให้พูดถึงทั้งการที่คริสเตียโน โรนัลโดยิงประตูที่ 807 กลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลครับ ถ้าหากว่านับตามประตูที่นับอย่างเป็นทางการโดยฟีฟ่านะครับ รวมถึงแมนยูเนี่ยยังคงหายใจได้สะดวกครับในการลุ้นท็อป 4 เพื่อเป็นพื้นที่ในการลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า นั่นคือหลายเรื่องราวครับที่เกิดขึ้นในช่วงเกมที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ผมสนใจที่สุดครับคือความสัมพันธ์ของชายสองคนที่เต็มไปด้วยความเคารพ และเราเรียกได้อย่างเต็มปากว่ามันคือความรักและความเคารพของทั้งคู่ มันคือความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเป็นคู่พ่อลูกครับในวงการฟุตบอลสองคนที่ว่าก็คือคริสเตียโน โรนัลโดและเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับ ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยย้อนกลับไปช่วงปลายปีก่อน หลังจากที่โรนัลโดกลับสู่รั้วปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่งครับ มีการเอาใจแฟนบอลโดยสโมสรนะโดยการพาเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตกุนซือระดับตำนานของสโมสร มานั่งพูดคุยกับโรนัลโดซูเปอร์สตาร์ดาวดังของทีมครับ คืออย่างที่เรารู้กันนะครับว่าทั้งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยกับโรนัลโดมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอดครับ แน่นอนครับ เซอร์อเล็กซ์เป็นคนที่ปลุกปั้นให้กับโรนัลโดนั้นเติบโตขึ้นมาจนมีอนาคตที่ดีแบบทุกวันนี้ เป็นดาวดังระดับโลกและมีชื่อเสียงมากมายครับ ทั้งสองคนมีความเคารพซึ่งกันและกัน อีกทั้งการกลับมาของโรนัลโดในคราวนี้ มีป๋าเฟอร์กี้ครับเป็นคนที่คอยชักชวนให้ย้ายกลับมาร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกัน โรนัลโดครับออกมาเล่าถึงความน่ารักของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสมัยที่เป็นเจ้านายของเขาเมื่อปี 2005 ช่วงก่อนที่คุณพ่อที่แท้จริงของโรนัลโดจะเสียชีวิตครับ โรนัลโดเล่าว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันอนุญาตให้ลาซ้อมและไปใช้เวลากับคุณพ่อให้ได้นานที่สุด ก่อนที่โรนัลโดจะเอ่ยปากขอซะอีก ในคำตรงนั้นครับโรนัลโดบอกว่าพวกเรามีโมเมนต์ดีๆมากมายด้วยกันทั้งการคว้าแชมป์แต่ละครั้ง แต่ว่ามีครั้งหนึ่งครับที่พ่อของผมอยู่ที่โรงพยาบาล ผมรู้สึกมีช่วงเวลาที่แย่มากๆและอยากจะพูดคุยกับตัวของบอส แต่เขาบอกว่า กลับไปใช้เวลากับพ่อของนายเถอะ พวกเรามีเกมที่ยากรออยู่ และผมคือคนสำคัญของทีม แต่มากกว่านั้นคือว่าเซอร์อเล็กซ์เข้าใจผมมาก และให้ผมไปอยู่กับครอบครัว ซึ่งณตอนนั้นมันสำคัญกว่าชัยชนะ และถ้วยแชมป์ทั้งหมด โดยฝั่งของเฟอร์กูสันก็เล่าว่า ผมรู้ว่าอะไรสำคัญกับเขาบ้าง ฟุตบอลไม่มีความหมายหากไร้ครอบครัว ด้วยตัวผมเองเรียนรู้ตั้งแต่สมัยเป็นผู้จัดการทีมสมัยแรกๆนะตอนที่ผมอายุสัก 33 ได้ มีเด็กหนุ่มมาหาผมที่ออฟฟิศและถามว่าจะได้ลงหรือเปล่าในวันอาทิตย์ ผมถามกลับไปว่าทำไมถึงถามล่ะ ก่อนที่เขาจะตอบว่าแม่ของเขาเพิ่งเสียไปในเวลานั้น ถ้าผู้เล่นมาพูดว่าวันพรุ่งนี้เขาไม่พร้อม สิ่งที่ผมจะตอบกลับทันทีคือ ฉันจะช่วยอะไรนายได้บ้าง ในฐานะผู้จัดการทีมคุณต้องดูแลคนภายใต้การดูแลของคุณให้ดี ผมไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผมทำทุกคนให้เท่าเทียมกัน นักเตะ พ่อครัว เด็กเก็บบอล ผมจะต้องพูดกับทุกคนในทุกเช้าอย่างน้อยๆก็สวัสดี เป็นไงบ้าง ครอบครัวของคุณเป็นยังไง สบายดีไหม ต้องสนใจและดูแลเป็นพิเศษ ผมบอกให้ทุกคนรู้ว่าถ้ามีปัญหา ประตูห้องผมเปิดรับเสมอ ทุกคนทั้งคริสเตียโน่หรือว่าใครก็แล้วแต่ นี่คือเรื่องราวที่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่ทั้งคู่เนี่ยจะมีความเคารพซึ่งกันและกัน มันเป็นภาพที่น่าประทับใจครับ กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากเกมที่แมนยูชนะสเปอร์ 3-2 เกมสำคัญที่ยังทำให้แมนยูลุ้น top 4 อยู่ครับ โรนัลโดยิงไกลสุดสวยเบิกประตูแรกตลอดจนทำแฮตทริกได้ เป็นครั้งแรกครับตั้งแต่ปี 2008 หรือว่าเมื่อ 14 ปีก่อนที่โรนัลโดเคยทำแฮตทริก ในยุคของแมนยูภายใต้อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ชายที่อยู่ข้างสนามคือคนเดียวกันครับ และยังคงภาคภูมิใจกับลูกชายคนนี้เสมอ มันเหมือนกับเวลานั้นย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งคู่ต่างมีความสุข ร่วมสู้กันเต็มที่เพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดกระดิ่งให้กับช่อง Hattrick Hero เรื่องเด็ด 7 ยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมโดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ